เราเปิดอันท้ายก่อน เราไม่รู้ว่าอันท้ายง่ายหรือเปล่า เฮ้ย อะ เดี๋ยวต่อไปจะให้เลือกนะว่าเปิดอันไหน เพราะเรากลัวมันง่ายเกิน ถ้าเปิดอันแรกแล้วตอบได้เลย ชัดเลย พี่ตัวประกอบหัวส้ม เอาใครอะชื่ออะไร ชื่ออะไร ชัดเลย เอาชัดขนาดนั้นนะ มองเห็นปะ ตัวเราตัวเราบังไหมโอเคไหม ถ้าบังบอกให้นะคะ ดูไม่ออก อุมาก อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะคุณหมิว แล้วมีคนตอบถูกด้วยนะทำไมตอบถูกอ่ะ บอกหน่อยสิ อ่ะ เราให้เลือก เลือกแผ่นป้ายก่อนจะเปิดอันไหน จะเปิดเลขไหน อ๋อ เสื้อสีแดงก็คือตอบถูกเลย อ่ะอ่ะอ่ะเลือกก่อน พิมพ์ก่อน พิมพ์ก่อน พิมพ์ตัวเลขก่อนฮะ พิมพ์มาหน่อย อยากให้เปิดไหน เปิดเบอร์เก้า เอาคนอื่น เดี๋ยวจะดูเสียงส่วนมากนะ อยากเปิดเบอร์ไหนกัน เปิดเบอร์ไหนกันดี อ่ะ ตอนนี้แปด แปดกับห้าเสมอกัน มีคนเลือกอันอื่นไหมฮะ เอาห้านำ ห้านำแล้ว เฮ้ย แปดก็สแปมนี่หว่า แปดสองอันนี่หว่า เบอร์ห้าน่าจะชนะแล้วเนี่ย เอามีเจ็ด เพราะว่าห้าชนะนะ ห้าดูบริสุทธิ์ใจสุดละ เบอร์ห้านี่กะดูหน้าเลยใช่ไหม อ่ะ เปิดเบอร์ห้านะ เปิดเบอร์ห้า โคตรจะชัด <laughs> เอา โอเค ต้องเฉลยแล้วเนาะเพราะตอบได้ตั้งแต่เปิดข้อแรกอะ บอกเสื้อเสื้อสีแดงคือรู้เลยเหรอ หรือว่า หรือว่าภาพมันดูง่ายอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไล่เปิดจาก เบอร์สิบเอ็ดละ อ้าว อุ้ย ถ้าถ้าเปิดตรงเบอร์เก้านี่รู้ปะ ถ้าเปิดตรงเบอร์เก้ารู้ไหมฮะ จริงๆเปิดขนาดเปิดเบอร์สิบสองยังรู้เลย เบอร์เก้าก็ต้องรู้แล้วปะ อีเอ้าก็ข้อแรกไง ข้อแรก อยากได้เจ็ด อ๋อ อยากได้หมวกฟาง ลายเส้นเมฆคือรู้เลยเหรอ โอ้โห เก่งกันจัง